สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีตอนสายๆนะคะ กะมาพบกับยายน้อยเหมือนเดิมจ้า หลังจากที่ฝนตกไปติดต่อกันไปหลายมื้อ อาการมันของยายน้อยก็จะประมาณนี้นะคะ พี่น้องจ้า เผลอไม่ได้เลยค่ะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ๋ย ยายน้อยจะได้มาเก็บกู้เอาอยู่จ้านี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ เบิ่งแน่พี่น้องจ้านี่ เบิ่งหัวมันยายน้อยนะจ้านี่ หลังจากที่ว่างวดนั่นว่าสิเก็บกู้อันนี้ก็บ่ได้เก็บกู้เลยจ้ะพี่น้อง หัวเปื่อยหมดแล้วนี่ อันนี้อันเก่าก็ยังไม่ได้เก็บเลยจ้ะเนี่ย กองเก่าก็บ่ทันได้เมียนเลย อันใหม่ก็มาอีกแล้วเนี่ย ต้นก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ เนี่ยพี่น้องจ๋า เหลืองแล้วจ้าเนี่ย ก็บ่หลายดอกค่ะ ก็มีอยู่สองเกาะสามเกาะ หม้องใดที่น้ำมันอยากสีหึมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย หัวมันก็โอเคอยู่จ้าพี่น้อง แต่ว่า จะเอาไว้ก็เสียดาย เพื่อมันบ่ได้หัว มันสิได้ให้ เพราะว่าหัวมันจะเปื่อยเบิดก่อน ยายน้อยก็เลยจะพากันมาทำการเก็บกู้จ้า ตอนนี้มันก็เหลืองประมาณนี้นะคะ เนี่ย หัวมันก็ยัง ยังดีๆอยู่จ้าตอนเนี่ย แต่ว่าถ้าปล่อยไว้อีกสัก นั่นก็อาจจะบ่ดีแล้ว เนี่ยจ้ะพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่ง ดูมันยายน้อยนะคะ หัวก็จะประมาณนี้ละจ้านี่ หัวมันนะคะนี่ แต่ว่าต้นมันเริ่มจะเหลืองแล้วจ้าเนี่ย บริเวณนี้เหลืองแล้วนะคะ เนี่ย ต้นก็จะเป็นประมาณนี้ละจ้า เบิ่งนะพี่น้อง สูงอยู่นะคะ แต่ว่ามันเหลืองแล้วจ้ะนี่ ก็บ่หลายดอกจ้า มีอยู่ กะ ได้ใช้เงินหลายบาทเติบอยู่ละจ้า เพราะว่าราคามันปีนี้แรงมาก ยายน้อยก็จะพากันมาเก็บอยู่ เนี่ย มันเลาะเบิ่งแล้วก็จะพากันเก็บอยู่ต้นก็สวยๆจ้ะพี่น้องเนี่ย เบิ่งหัวมันยายน้อยก่อนนะคะ เนี่ย ถ้าบ่เอาก็เสียดายค่ะพี่น้องจ้า หัวเบลอเบลเล่เลยพี่ ก็ต้องเอาอะจ้ะพี่น้อง เพราะว่า นะ ตรงนี้ ขนาดนี้แป๊บเดียวเองพี่น้องนี่ เบิดแล้วจ้ะนี่ หมดแล้วนะคะ เนี่ย หัว ก็จะเป็นประมาณนี้เลยจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่เอา เนี่ยหมดไปแล้วจ้ะนี่ แต่ว่าอยากได้ต้นไปปลูกอยู่จ้ะนี่ ต้นก็สวยนะคะ ย่านจะได้ตัดเอาต้นอยู่นี่ ประมาณนี้ละจ้ะ ยายน้อยจะมาหลกเอาอยู่กับบ่หลายดอกค่ะพี่น้อง ว่าบ่หลายก็หลายเติบอยู่ละจ้ะเนี่ย ก็เริ่มจะเหลืองแล้วจ้ะนี่ นี่ต้นนี้ก็จะไปแล้ว เริ่มจะไปบ้านเขาแล้วเนี่ยพี่น้อง ดินก็นิ่มๆนี่ ดินนิ่มมากเลย จะประมาณนี้นะคะ สวน ก็บ่หลายดอกจ้า ก็พอ พอ พอ เออ เขาเอิ้นหยังก็ ก็พอได้อยู่แต่ว่าถ้าบ่ออกก็จะเสียดายจ้ะก็จะยายน้อยก็จะเลาะดูก่อนนะคะ นี่มุมนี้ก็เริ่มอาการแย่แล้วจ้ะนี่ แย่แล้วนี่ เพราะว่าน้ำมันขังในร่องจ้ะพี่น้อง ขังในร่องแบบนี้ ต้นก็จะเป็นเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ย ดูต้นก่อนเหลืองหมดแล้วจ้า บริเวณนี้สวยซะด้วย ที่พร้อม แต่ว่าพ่อบ้านจะว่าจะเฮ็ดจังใดเฮ็ดประการใดบุแต่ว่าแน่ๆก็คือต้องเอาต้นที่มันเหลืองๆออกก่อนละจ้ะ ไอ้เรื่องอื่นค่อยว่ากันนะคะ เนี่ยก็สูงอยู่ประมาณนี้ละจ้าต้นมันก็ ก็ เอาสูงเติบอยู่จ้ะพี่น้อง ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ป่ามันของยายน้อย ก็หลากหลายสายพันธุ์นะจ๊ะ